แอบสบตากับฉันก็แปลว่ามีใจ รู้ว่าเธอน่ะชอบเราทำเป็นหลบสายตาก็รู้ว่าเธอเขินเราอาจเป็นเพราะว่าเธอไม่กล้าบอก รักฉันคงไม่กล้าบอก ไม่ต้องกลัวว่าเราจะโกรธ yeah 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 ก็พอจะเข้าใจ ที่เธอมองฉันมา อย่าคิดว่าฉันทำเป็นไม่รู้อะไรทั้งนั้น แต่ฉันก็รู้สึกดี ที่เธอมาทำแบบนี้ เราลองมาทักทายกันไหมเธอ เข้าใจเธอแล้วที่เธอมองมาที่ฉัน เธอชอบฉันใช่ไหม ฉันแค่อยากรู้ แอบสบตากับฉันก็แปลว่ามีใจ รู้ว่าเธอน่ะชอบเราทำเป็นหลบสายตาก็รู้ว่าเธอเขินเราอาจเป็นเพราะว่าเธอไม่กล้าบอก รักฉันคงไม่กล้าบอก ไม่ต้องกลัว
ใครสงสัยเรื่องอะไร คอมเมนต์มาได้เลย แต่ถ้าสนใจผ่อนตอนนี้ ทักแชทที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ